มาดูกันค่ะว่าฝั่งคิงโรมันคืออะไรเป็นแบบไหนกันเนาะ คิงโรมันหรือดินแดนที่ถูกขนานนามว่ามาเก๊าแห่งลุ่มน้ำโขง อาณาจักรมังกรน้อยแห่งสามเหลี่ยมทองคำ เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยกลุ่มบริษัทดอกงิ้วคำเป็นผู้สร้างรากฐาน ทำสัญญากับรัฐบาลลาวขอเช่าพื้นที่ยาวถึง เก้าสิบเก้า ปี ยกเครื่องสามารถพัฒนาพื้นที่ให้มีความทันสมัย จนทำให้ภายในเมืองเป็นเมืองใหญ่ที่มีความหลากหลายทั้งโรงแรม รีสอร์ท อาคารพาณิชย์ ร้านอาหาร ถนน สถานที่บันเทิง สถานที่เที่ยวครบวงจรจริงๆ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่อังมีโอกาสพาลูกค้ามาเที่ยวที่ฝั่งคิงโรมัน ถือว่าเป็นอะไรที่ลูกค้าชอบมากๆ และที่สำคัญตื่นเต้นมากๆค่ะทุกคนค่ะ มีโอกาสทุกคนต้องลองมาเช็คอินกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจให้พี่อังหน่อยนะ แต่ถ้าอยากรู้จักกันให้มากขึ้น จิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะ พี่อังรอทุกคนอยู่นะคะ